มาแล้วค่ะ รูปหล่อของทุกคน เดิน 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 พี่ตาทำไรอะ ไร้สาระชะมัดเลย รวยไม่เล่นด้วยหรอก ไม่เล่นด้วยแล้วร้องทำไม ขออ้อนหน่อยก็ไม่ได้ เอาอะไร ปลาเส้นได้มา รวยอยากได้ปลาเส้นอะ มา อยากได้ปลาเส้นก็มา เดี๋ยวหยิบปลาเส้นก่อนนะคะ เอาไหม เอา ขอปลาเส้นหน่อยพี่ตา รอเดี๋ยวดิ ทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้ <laughs> จมูกแทบจะติดอยู่กับถุงปลาเส้นแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อุ๊ย มีปลาเส้นเส้นใหญ่ด้วยล่ะ นั่น ขโมยจากมือเลยอ่ะ วันนี้กินไก่ไม่หมดนะ นั่น นะคะ สงสัยจะดิบไปนิด แต่เขาก็ชอบนะคะ ตาให้เยอะด้วยแหละ ตาให้เยอะกว่าทุกวันเนาะ เพราะว่ากลัวเขาไม่อิ่ม ช่วงนี้เขากำลังกินได้เนาะ วันนี้ก็เลยซื้อทั้งอกไก่นะคะ แล้วก็อกไก่มันโลละ 69 บาทเนาะ แล้วก็ ตับ กิโลละ 75 บ้านคุณเท่าไหร่กัน แต่ตาเคยไปซื้อเจ้าหนึ่งอะมัน 100 นะคะ แต่อันเนี้ยเขาขายยกถุง ยกถุง แบบไม่ได้เป็นร้านปลีกอะนะคะ เป็นร้านแบบสหฟาร์มอะ นั่นแหละ เหมือนเดิมนะคะ นี่คือปลาเส้นของแมวนะ ของสุนัขนะคะ อ่ะ โอ้ย กระเด็นไปไหน นะคะ นี่นะ โมชินะ ไม่ใช่ของคนนะคะ ของคนจะใส่ ผงชูรสเนาะ <laughs> ของคนใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้ของแมวเนาะ ของแมวโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวจะดราม่ากันอีกเนาะ เพราะว่าตาสังเกตดูแล้วก็น่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาดูนะ ตาก็ต้องอธิบายอะค่ะ นานๆครั้งก็ยังดีนะ นี่ไงหนู เออ วันนี้ไม่ค่อยเล่นเลยแฮะ อ่ะ หนึ่ง สอง นี่เป็นของสัตว์นะคะทุกคน เขาก็กินได้นะ แบบเขาทำมาเฉพาะสัตว์เท่านั้นนะคะ ก็ไม่เค็มเลยนะ เพราะตาชิมแล้วนะ ไม่เค็มมีแต่กลิ่นนะคะ หอมดีค่ะ ต้องปูอัดเนาะ ถ้าทาโร่มันจะเหม็นคาวๆนะ ปูอัดจะหอม อ่ะ หนึ่ง สอง จะหมดแล้วค่ะ หนึ่ง สอง ให้เยอะแล้วเนี่ย พอแล้ว ก็เดี๋ยวให้เท่าที่เขาเหยียบอยู่นะ แล้วก็นี่นะคะ พอละ เยอะไป อ่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเขาไม่ได้กินแค่นี้นะทุกคน เขาลงไปข้างล่างเขาก็ขอตาอีกนะ อ่ะ หนู อึช ก็แล้วแต่เขาจะมาขอค่ะ ถ้ามาขอก็หยิบประมาณ 4-5 เส้นเนาะ เขาก็จะเดินเล่นตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็เดินกลับมา มาขออีกนะคะ ตาไม่ได้ให้แค่นี้เนาะ ไม่ได้งกนะคะ แต่แบบให้เขากินแบบพอประมาณเนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หมดละ พอละ <laughs> เนี่ยค่ะ สุดแสบของทุกคน เบิดแล้ว นี่ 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 อยู่บนนี้เส้นหนึ่งนี่ หนึ่ง สอง <laughs> เอาละสิ หมดแล้วละสิ ทำไงดีล่ะ ทำไงดีล่ะ ขอมือ อยากกินอีก ขอมือ ขอมือ <laughs> อยากกินอีกค่ะทุกคน เอาไงดีล่ะ <laughs> อ่ะให้ก็ให้ โอ้ย กินอย่างนี้ก็ล่มจมพอดีสิ โอ้ย ตายตาย ถุงไม่ใช่ถูกๆนะเธอ อ่ะ หนึ่ง สอง <laughs> เดี๋ยวให้อีกแค่นี้นะคะ มาละ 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 อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง เอาหา หา เส้นมันสั้นเนี่ย อ่ะ หนึ่ง สอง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  วันนี้ไม่ดีดดิ้นค่ะ ทุกทีตีลังกาตลับหัวตลับหลัง อ่ะ พอแล้วลูก อีกเส้นเดียวนะ อีกเส้นเดียวนะครับ พอแล้วนะ หนึ่ง สอง ไปแล้วค่ะทุกคน โอ้โห bye bye ก่อน เดี๋ยว bye bye FC ก่อน ยังไม่ได้ขวบเลย มิถุนาถึงจะได้ขวบนะคะทุกคน ไปแล้ว